พี่ออสเห็นแววของเจมส์จิหรือยังคะตอนนั้น เพราะตอนนั้นนี่ยังไม่เป็นคุณชายหมอ
เห็นแล้วครับเพราะว่าผมคนบอกอาจารย์ตั้มเองว่าผมเลือกคนนี้เพราะว่าดังแน่ๆ
อ๋อ
คือรู้สึกว่า
อ๋อ เอาสิ
คือหน้าหล่อใสมันเรารู้เลยว่าคนนี้ถ้าจะเลือกคนนี้รับรองดังแน่ๆซึ่ง ที่หนังเรื่องนี้ฉายช้ามันเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเก็บไว้ช่วงนี้ช่วงที่เขากำลังเล่นละครเนี่ยมันน่าทำให้ส่งเสริมเรื่องหนังได้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะฮะเป็นแผนของเราอยู่แล้วครับ
อ๋อ จริงๆคือแบบว่าเป็นแผนหนังเสร็จงานเรียบร้อยรอดังปุ๊บส่งมาต่อเลยทันทีเพราะพี่ออสเห็นแววแล้ว
ครับ
นี่ล่ะแหมตอนนั้นใสเท่าตอนนี้หรือยังคะหรือตอนนั้นเด็กกว่าต้องใสกว่า
ยังวัยรุ่นก็ยังจะมีสิวบ้างเล็กน้อยนะฮะก็ยังเด็กนะยังไม่มี ยังไม่โตเต็มที่อย่างนี้นะตอนนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นพวกเธอต้องดูนะดูเจมส์จิสมัยวัยใสนะมีสิวเล็กน้อยนี้นะ
ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ครับตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่
แต่ตอนนั้นเด็กกว่าไงตอนนี้มันเด็กแต่แบบมันผ่านการแบบว่ามีออร่าแล้วถ้าได้ดูตัวตนใสจริงต้องเรื่องนี้นะคะ
เด็กกว่า